ผมกลับมาแล้วนะ วันนี้เนี่ยในเมืองวุ่นวายนิดหน่อย สงสัยเนี่ยใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลแล้ว
เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วเหรอคะเนี่ย เวลาผ่านไปไวจังเลย แล้วคุณล่ะคะ อยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
แค่ผมมีคุณเนี่ย ผมก็พอแล้วนะ เออ ฟ้าก็ฝากถามถึงคุณด้วยนะ เขาบอกว่าเขาอยากเจอคุณมาก เขาเอาดอกไม้มาให้ผมด้วย เขาบอกว่าฝากให้ถึงคุณ มันเป็นดอกไม้สีขาวๆ ช่อเล็กๆ ผมมองไปแล้วเนี่ยนะ ผมว่าเนี่ย มันเหมาะกับคุณมากเลยนะ
อะไรกัน เด็กตัวเล็กนิดเดียว แต่มีความรู้มากกว่าคุณซะอีก แล้วช่อดอกไม้นั้นอยู่เสียที่ไหนล่ะคะ
คือมันเฉาตอนที่ผมเดินทางกลับมาน่ะ ผมก็เลยเอามันไปทิ้งแล้ว ผมขอโทษนะ ไว้โอกาสหน้าเนี่ย ผมจะพาคุณไปเอาดอกไม้กับมือฟ้าเองเลย ดีไหม เกรงใจอะไรกัน คนรู้จักกันแท้ๆ งั้นช่ออะไรแหละ แลกกับตุ๊กตาฝีมือผม เป็นไง หึ ก็มันเป็นนิสัยของผมนี่ แล้วผมก็อยากทำให้คุณมีความสุข ผมไม่ผิดซะหน่อย จริงไหม ผมไม่ได้ฝืนตัวเอง ตุ๊กตาเนี่ย ก็เป็นงานถนัดของผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องแค่นี้สบายมาก ถ้าคุณไม่อยากไปในเมืองเนี่ย เราไปที่อื่นก็ได้นี่ เราไปทุ่งกว้างๆกัน ยิ่งช่วงนี้นะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิด้วย ผมว่าบรรยากาศนี่มันต้องดีมากๆเลยนะ ถึงวันนี้คุณยังจะเดินไม่ได้เนี่ย แต่ในอนาคตเนี่ย คุณต้องเดินได้แน่ ผมสัญญานะ ผมสัญญาว่าจะทำให้คุณเดินได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อถึงวันนั้นเนี่ย เราสองคน ก็จะได้ไปนั่งอยู่ในทุ่งกว้าง ที่มีกลิ่นดอกไม้ รอบๆตัวของเรา แล้วผม ก็จะนั่งอยู่ที่ต้นไม้ ส่วนคุณ คุณก็จะเดินสำรวจรอบๆ เหมือนทุกๆครั้ง เหมือนวันที่เรา นั่นใครอ่ะ นั่นใคร?